ใส่ก้อนเอาใหม่เหลือเบิร์ดไม่เห็นไปใกล้ๆไปใกล้ๆใกล้ๆอ่ะใกล้ๆใส่ก้อน น้องลินหันไป bye bye ยีโก้หน่อยหันไป bye bye ยีโก้หน่อย
บายบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เขา
เขา
เขียว ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว พาเจ้าตัวเล็กมาใช่ไหมวันนี้หนูอยากดูตัวอะไรคะ
เขาคุณไทเกอร์
Tiger แล้วอะไรอีกคะ
ลิง
ลิงอะไรอีกคะ ตัวอะไรคะ หมดยัง
ยังไม่หมด
ฮะ <laughs> กินโชว์กำลังรอดูโชว์ของ น่าจะเป็นเสือวะ เออรอดูอยู่ค่ะเดี๋ยวเอาภาพมาฝาก
ที่ต้องอาศัยธรรมชาติเช่นเดียวกัน
กินอย่างเดียวเลยเราอะ
The jungle is a source of life to all living creatures. Destruction to the wild world
<laughs> อะไรคะนัด
และ
ลุยแกะก่อน
Other wildlife.
น่ารักอ่ะเอ้ยดูดิพี่กี้พี่กี้ อ้าวกลับบ้านแล้ว โชว์ มาโชว์ตัวกลับแล้ว ลงน้ำได้ด้วยเหรอ มันปีนมาหาเราแล้ว น่ากลัวไหม สวยไหม เขาจะปีนแน่เลย ได้ได้ฉันเรียนบอกได้ได้ โอ้ยอันนี้ โอ้ย เขาปิดกรงแล้วเนี่ย เขากลัวมันกระโจน งำเลยตุ้มเลย เก่งไหมคะ
เออ
น้องลิน what is this อะไรคะ ตัวอะไรคะ อุ้ย turtles น้องลินนี่ turtles นี่เห็นไหม turtles ไม่ใช่ turtle นะ turtles อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบแสดงพวกสัตว์ที่เป็นลิงตัวเล็กๆ หรือว่าพวกแบบเม่นนะคะ แล้วก็ค้างคาวคือเด็กๆสามารถดูได้แบบใกล้ชิดมาก แล้วก็ปลอดภัย ก็คือมีกรงมีกระจกล็อกแน่นหนานะคะ ต่อไปเราจะมาดูโซนที่ มี ต่อไปเราไปดูอะไรคะ ตัวอะไรคะ
ไปดูกลาง
ฮะ
ไปดูกลาง
ไปกวาง ออกไปดูกวาง โอเค ไปกันเลยค่ะ เฮ้ยเดินตามเรา เดินตามเรามา อุ้ย swimming ปะคะ
เหมือนเอา
อ้าวอ้าวโอ้ย swimming แข่งกัน น้องลินจ๋า เต็มเลย นี่จะเป็นกรงของคาปิบาร่า หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือกะปิปลาร้านะคะ น่ารักไหมคะ อ่ะ so cute ไหมคะ
คิ ว
so cute เหมือนใครคะ
ออนยิน
so cute เหมือนลินกล้าพูด ไหน so cute ทำไง น้องอุ๋งน้องเนี่ยเขาหลับตาเขานอน
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ดูดูตัวอะไรคะ น้องลินบอกก่อนฮิปอะไรคะ
เฮโบ
ฮิปโปอะไร
อยากกินเจนชาย
ฮะ
อยากกินเจน
อยากกินเฟรนช์ฟรายโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ตัวอะไรบอกมาม่าหน่อย
เชฟโบโบจะหมด
เดี๋ยวยี่พวกตัวเต็มหมด
ฮิปโปโปเตมัสโอเคค่ะ สำเนียงได้อยู่
เย้ อุ้ยกระดิกกระดิกหู
โบจะหมด
เต็มไหม
แล้วอ้าปากหน่อย โบอ้าปากหน่อย เอ้า อ้าปากให้น้อง Cherlyn ดูหน่อย
มันหลับอยู่
เอาละละละขึ้นมาละ อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย
เออเชิญที่โผล่นะ อาบน้ำอยู่นะร้อนเนี่ยอาบน้ำ
เอาไป
โอเคยัง กลับบ้านได้ยัง
โอเคยัง Cherlyn ไปหาอะไรกินไหม
หืม เอา ไปค่ะทุกคน ลูกสาวอยู่ไหนเนี่ยอ๋อลูกสาวนำเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
โอ้โห ไหนคะลูก เอามือเข้ามา เอามือเข้ามา กันเอาไว้ หมูอ้วน คนสวยมานี่มา อยากเต้นซะอย่างนั้นเลย มานี่ค่ะ Cherlyn พุงปิ้วแล้ว ไหนมาแดนให้นี่ลินมาแดนให้นกกระจอกเทศดูนกกระจอกเทศมาแล้วพี่นกกระจอกมาเดี๋ยวอะแดนแดนโชว์หน่อยแดนเร็ว อะแดนโชว์ยังไง หืม ก็ไปแล้วนะ ฮะ ห้ามเอามือออกไปนะ
กระโดดเต้นมานี่
นกกระจอกเทศมานี่ ลูกสาว ลูกสาวกำลังมัน ลูกสาวดูยีราฟแล้วค่ะ
เดินกลับไปแล้ว
หมูอ้วนเขย่าอะไรเนี่ย เราต้องเดินกลับไปไกลเลยค่ะ อือหือ นั่งดูสัตว์กินไปด้วยนี่มันอารมณ์ดีเพลินขนาดนี้เลยเนาะลูกแม่เนาะ ฮะ น้องดีนคะมองมาหน่อยค่ะ อือหือ หมูอ้วน ระวังตกนะคะ ทำอะไรอ่ะเป็นตัวอะไรเลยเนี่ย ฮะ มองมามาเร็วอุ้ยเยอะๆเขี้ยวใหญ่จะเป็นฮิปโปป่ะเราอ่ะ อ่ะน้องลินให้ค่ะ ให้ยักเต้นหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตบมือตบมือเย้อ่ะ shake hand shake hand shake hand อ่ะ shake hand หน่อยไม่ต้องกลัวเอามามาจับให้ดู นี่อ่ะน้องลินจับเดี๋ยวน้องลินจับ อ่ะจับเลยไม่ต้องกลัว อ๋อเนี่ยจับ แตะแตะตรงนี้ไหมแตะไหม อ่ะแตะแตะแตะ ทำหน้า ตลอดแล้วรู้สึกชีวิต slow life ขึ้นมาเลย ชีวิตเราหยุดนิ่ง อุ้ย มันจะเกยหน้ามาอีกข้างหนึ่งทีนานแล้วเกิน
มามองมามอง น้องเรียนมานี่ค่ะ
อืม สลักกับเพื่อนยาก
หนูกินอะไรอยู่ลูก
ไอติม
ไอติม อือหือ อือหือ ดูด โอ้โห ดูดดังจบเจี๊ยบ จบเจี๊ยบ โอ้โห